ทันใจ ววจีนัทขอพรได้ครับเอา ตามความเชื่อนะแต่ก่อนคนพม่า
ก็คือเอาแบงค์ใส่เหมือนที่พม่าแหละ
ใช่ครับเอาเก็บเอาไว้ตรงนี้แล้วก็เอามืออ่ะเอาหน้าผากจรดขอพร
นะครับผม
นะครับขอพรเสร็จลูบไม้เท้าขึ้นมาแล้วก็ ลงมาขอได้หนึ่งข้อลองดูครับพี่ท็อฟฟี่ม้วนเป็นแบบกรวยอย่างเงี้ยครับพี่ท็อฟฟี่ นะฮะ นะครับแล้วก็ แล้วก็ต่อเงินอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวพี่ทอฟฟี่เอาอันนี้กลับบ้าน
ครับ
นะครับผม นะใส่ไว้นี่ก่อนครับผมใส่ไว้ตรงนี้ก่อน ครับผมแล้วก็อธิษฐาน แล้วก็ลูบไม้เท้าก่อนครับ ครับผมแล้วก็เอาเงินกลับบ้านหนึ่งใบ
ใส่กระเป๋าก่อน
ใส่กระเป๋าครับ โอเคสาธุ นั่นแหละครับ เสร็จเรียบร้อย สาธุ